นะครับวันนี้ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาปลูกกล้วยนะครับเนาะนี่ เป็นนอตัดนะครับ ตัดปลายนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้สภาพพื้นที่ตัวนี้เนาะนี่เขาแต่งนิดนึงนิดนึงนะฮะ นี่ใบจะลองพอตัวนี้นะครับ นะลักษณะพื้นที่ จะเป็นดินเนี่ยหลังจากปลูกไปกับคุดประมาณสัก สามสิบเซนเท่ากับดินตัวนี้พูนให้เยอะๆหน่อยนะครับเนาะนะนะครับ อันนี้ปลูกไปประมาณที่จริงมีสิบสองแถวนะครับเขาจัด ทั้งหมดสิบสองแถวด้วยกัน สิบสอง ห้า หกสิบนะครับเนาะทั้งหมดหกร้อย หกร้อยนอนะครับเนาะปลูกวันนี้นะครับ ปลูกหน้าแล้งนะครับเราต้องคำนึงถึงในเรื่องของการเซฟน้ำประหยัดน้ำนะครับด้วยการตี ต้อง ตัดปลายแต่งปลายนะครับเนาะ เวลาหยอดมันแท้งเนี่ยรากมันเดินถ้าเกิดใส่ปุ๋ยช่วงนี้ต้อง ดูแลเรื่องน้ำเป็นพิเศษนะครับเนาะ มันหน้าแล้งนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เดิมนะครับน่าจะเป็นน้ำขังนะครับเนาะ นี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็ปลูก ทั้งหมดสิบสองแถว สิบสองแถวสิบสอง ห้า หกสิบ ปลูกหกร้อยห้าสิบนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นแหมมุมนะครับเขาปลูกนะครับด้านนี้อาจจะไม่ได้เต่ากันนะครับเพราะว่า ตั้งหลัง ตั้งปืนนะครับ ขุดยากน้อยนะครับเนาะ ในการปลูกพวกนี้เขาต้องดูแลน้ำนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า นะครับ มาดูนะครับว่านี่ดินแข็งบ่แข็งก็พอแล้วครับ นี่จอบ หักเลยนะครับเนาะจอบหรือว่าขบกนะครับ ขอบก นะครับเนาะ เดินไปดูข้างหน้าพอนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ คุณน่าจะอัด อัดดินอัดหินอย่างค่อนข้างแน่นนะครับเนาะ ขุดยากหน่อย ตัวนี้ประเดิมก็น่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ถ้าได้น้ำยศยิ่งดีเลยนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวจะเดินดูแถวสามแถวนี่เขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะดูให้มุมนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเสริมด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างในแถวนะครับเนาะ ไหลไปเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ต้องมีน้ำนะครับเนาะถ้าผมมีน้ำลำบากเดี๋ยวจะพาดูด้านเพิ่มครับเนาะ มุมด้านนี้ไปนี่ เต็มน้อยนะครับฟังนี่เดี๋ยว จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายๆอีกคลิปเดี๋ยวจะนำเสนอคลิปนี้ขอจบตัวอีกกันนะครับสวัสดีครับ